สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ พี่น้อง ที่เอาแนวทางจากเลขธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มาฝากพี่น้อง FC คือเก่านะครับ งวดวันที่ 16 เมษายนจะถึงนี้นะครับ พี่น้อง มาเอาแนวทางจากช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ เลขธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผม หนุ่มอีสานเอาแนวทางมาฝากพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ พี่น้องท่านใดมารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มอีสาน Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม แนวทางกับวันที่ 16 เมษายนถึงนี้พี่น้อง มาลุ้นกันนะครับ ว่าเลขในธูปนี้เป็นเลขตัวใดนะครับ ไปหาซื้อหาเสี่ยงไว้นะครับ งวดที่แล้วก็เสียดายนะพี่น้องเนาะเลขธูปไอ้ไข่บ่เข้านะครับ เลขงวดที่แล้วนะครับ ได้เลข9889นะครับ ออก18พี่น้อง เสียดายให้กันนะครับ เอางวดนี้วันที่ 16 เมษายนจะถึงนี้มาลุ้นต่อกันพี่น้อง ว่าเลขในธูปนี้เป็นเลขตัวใดนะครับ หนุ่มอีสานเอาน้ำฝากพี่น้องอยู่ตลอดนะครับ หนุ่มอีสานขออนุญาตจุดก่อนนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโล ลาภะ ลาภาภะวันตุเม สาธุสาธุสาธุ ขอให้เลขในธูปนี้เป็นเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1หรือเลข2ตัวล่างตรงๆนะครับเด้องวดวันที่ 16 เมษายนจะถึงนี้ ขอให้ไข่ในเลขในธูปนี้ ออกมาตรงๆนะครับเด้องวดนี้ไอ้ไข่ขอตรงๆนะครับเพื่อ FC ชาว FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ และก็ตัวผมเองซื้อตลอดแล้วนะครับขอตรงๆนะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์งวดนี้ครับผม ขออนุญาตจุดกันนะครับ ผมทำการจุดแล้วนะครับพี่น้อง ลุ้นนำกันนะครับว่าเลขในธูปนี้เป็นเลขตัวใดนะครับ โดยมีนี่นะครับผมโดยมี ตะกรุดสแตมป์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผม อยู่เทิงหิ่งเทิงพานนำกันนะครับ ขอเลข ในธูปนี้ออกตรงๆนะครับเด้อไอ้ไข่งวดนี้นะครับ 16 เมษายนจะถึงนี้ ขอตรงๆนะครับจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ขอให้พี่น้องที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เฮงๆรวยๆสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับผม เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับ สมหวังนะครับบ่เจ็บบ่จนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่รับชมเบิ่งในตอนนี้นะครับผม เป็น FC แฟนคลับหนุ่มอีสานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ลุ้นกันครับว่าเลขให้ถูกเลขตัวใดครับ ขอได้ไหว้รับสมหวังดังปรารถนานะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจุดกับมื้อนี้วันที่3นะครับผมจุดแต่เนิ่นๆนะครับ มื้อนี้วันที่3เมษายนนะครับ ผมจุดแต่เนิ่นๆเลยนะครับผมจนกว่าจะถึงวันที่16เมษายนพี่น้องก็ได้ไปหา แนวทางจับจองไว้นะครับผมได้ไปจองไว้แต่เนิ่นๆด้วยกันนะครับผม ได้ทำการจุดมื้อนี้นะครับเวลาก็5 ทุ่มกว่านะครับมื้อนี้นะครับ5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผมที่ลงให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงเช้านะครับตัดต่อแล้วลงให้พี่น้องเบิ่งช่วงเช้าเลยนะครับพี่น้อง กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้นะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเด้อ กำลังใหม่พี่น้องลุ้นนำกันครับ ตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ พี่น้องชอบก็ตามบ่ชอบพี่น้องก็ผ่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอาแนวทางมาฝากพี่น้อง FC อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ FC แฟนคลับช่องหนุ่มอีสานจะรู้ดีนะครับผมหนุ่มอีสานเอามาฝากอยู่ตลอดนะครับ ตัวเลข มีเข้ามีหลุดคือกันนะครับ แต่ว่าเข้ามาหลายงวดแล้วครับงวดที่แล้วนี่บ่เข้าครับ งวดที่แล้วได้98ออก18นะครับพี่น้อง งวดนี้มาลุ้นต่อครับผม พี่น้องเบิ่งเอานะครับเห็นเลขตัวใดนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผมได้บูชามาจากวัดเจดีย์เลยนะครับพี่น้อง มาลุ้นมาเสี่ยงกันนะครับผมมาเอาธูปมาจุดขอเลขจากไอ้ไข่งวดนี้นะครับ ว่าไอ้ไข่ให้เลขตัวใดในธูปนี้นะครับผม บูชามาของแท้นั่นนะครับของแท้ 100% นะครับ อยู่กับหนุ่มอีสานนะครับผม พี่น้องรับชมอยู่ตอนนี้ขอพี่น้องเฮงๆรวยๆสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง มุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องได้สำเร็จทุกคนนะครับเด้อเฮงๆรวยๆพี่น้อง บ่เจ็บบ่จนนะครับเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวย3ตัวตรงๆนะครับถึงรางวัลใหญ่อยู่เลยนะครับงวดนี้ครับ งวดที่16เมษายนจะถึงนี้ ขอให้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ จงให้เลขในธูปนี้เป็นเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1หรือเลข2ตัวล่าง งวดวันที่16เมษายนจะถึงนี้ตรงๆนะครับเด้อไอ้ไข่สาธุสาธุสาธุ กำลังใหม่พี่น้อง เห็นเลข2ตัวแล้วนะครับ เพิ่งโดยเลขตัวที่3เป็นตัวใดพี่น้องลุ้นกันครับ พี่น้องไปหาจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องจุดแล้วก็เลย ผมไปหาไว้ด้วยกันนะครับ ตัวเลขใหม่เบิดแล้วครับพี่น้องครับ ไม่เห็นชัดๆเลยนะครับผมเลข งวดนี้นะครับ16 เมษายนจะถึงนี้ชัดๆเลยครับพี่น้อง เลขในธูปนี้นะครับ ตัวเลขก็คือพี่น้องตัวเลขก็คือ030นะครับพี่น้อง030เลขมาแบบเลขหามไปแล้วพี่น้องครับ030พี่น้องไปตัดเลนด้วยครับเด้อพี่น้องตัดเลนกัน0330แล้วก็00นะครับผม ลองเบิ่งพี่น้องงวดวันที่16 เมษายนจะถึงนี้ หนุ่มอีสานแนวทางมาฝากพี่น้อง FC แฟนคลับและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ หนุ่มอีสานมาฝากนะครับผม ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับที่กดติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เฮงๆรวยๆสมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ บ่เจ็บบ่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆขึ้นไปนะครับผม ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรางวัลใหญ่นะครับเด้อ FC แฟนคลับหนุ่มอีสานทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มอีสานนะครับ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มอีสานเฮลาพี่น้องไปแค่เพียงซ้ำนี้นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ